สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมสามัญประจำปีคณะกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังห้องประชุมอาคารโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริสำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาทรงเป็นประธานการประชุมสามัญคณะกรรมการมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการดำเนินงานและพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้แทนเยาวชนพี่นำน้องรักน้ำตามแนวพระราชดำริจากโรงเรียนเสริมงามวิทยาคมจังหวัดลำปางกลุ่มเยาวชนพนาดรกลุ่มบริหารจัดการน้ำชุมชนทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชและโรงเรียนบัวเชษฐ์วิทยาจังหวัดสุรินทร์ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมโดยผลการดำเนินงานของมูลนิธิตั้งแต่ก่อตั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึงปัจจุบันได้ดำเนินงานร่วมกับทุกภาคส่วนบริหารจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีผลสำเร็จของการบริหารจัดการทรัพยากรดินน้ำป่าพลังงานอาชีพและกองทุนชุมชนโดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุมชนสามารถบรรเทาปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้งให้พื้นที่เกษตรกว่า สามหมื่น ไร่เพิ่มปริมาณน้ำสำรองกว่า หนึ่งล้านลูกบาศก์เมตรและผลผลิตในหน้าแล้งสร้างตัวอย่างการดำเนินงานไม้ สาม อย่างประโยชน์ สี่ อย่างในพื้นที่กว่า สี่หมื่น ไร่ชุมชนมีรายได้จากป่ามากกว่า เจ็ด ล้านบาทต่อปีเกิดพื้นที่ตัวอย่างความสำเร็จเป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติจัดการน้ำชุมชนตามแนวพระราชดำริเพิ่มขึ้น สอง แห่งรวม สามสิบ แห่งเช่นชุมชนบ้านแม่ขมิงตำบลสรอยอำเภอวังชิ้นจังหวัดแพร่ที่ประสบปัญหาน้ำหลากและดินโคลนถล่มกรมชลประทานได้สร้างอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ปะยางความจุ ห้าแสน ลูกบาศก์เมตรแต่ยังประสบปัญหาน้ำไม่เพียงพอชุมชนจึงร่วมแก้ปัญหาด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริมาอนุรักษ์และฟื้นฟูป่าต้นน้ำอย่างต่อเนื่องผลสำเร็จป่าต้นน้ำ สามร้อยแปดสิบเก้า ไร่มีความอุดมสมบูรณ์อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ปะยางมีความจุเพิ่มขึ้นมีสระน้ำแก้มลิงสำรองน้ำ สี่สิบ สระมีระบบกระจายน้ำทั้ง หนึ่งพันสองร้อย ไร่มูลค่าผลผลิตปีละกว่า เจ็ด ล้านบาท
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกาแปดนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เสด็จไปยังหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงคอนเสิร์ตเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการ Le Son Féminin de la Musique ซึ่งมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดขึ้น เพื่อถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การแสดงบรรเลงโดยวง Royal Bangkok Symphony Orchestra หรือ อาร์ บี เอส โอ ร่วมกับอันนา เฟโดโรวา ศิลปินเดี่ยวเปียโนชาวยูเครน และคาทารินา วินคอร์ ชาวออสเตรีย เป็นผู้อำนวยเพลงรับเชิญ รายการเพลงครึ่งแรกเป็นบทเพลงเปียโนคอนแชร์โตหมายเลขหนึ่ง ประพันธ์โดยปีเตอร์ อิลิช ไชคอฟสกี้ นักประพันธ์เพลงแห่งยุคโรแมนติก ซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นเปียโนคอนแชร์โตที่ผู้บรรเลงเดี่ยวต้องมีฝีมือยอดเยี่ยมเป็นพิเศษ เป็นหนึ่งในเปียโนคอนแชร์โตที่มีชื่อเสียง นิยมฟังและนำมาบรรเลงบ่อยครั้ง รายการเพลงครึ่งหลังด้วยเพลงชุด บทเพลงบรรเลงประกอบด้วยหลายท่อนสำหรับวงออเคสตราที่มีชื่อเสียงมาก ชื่อเชอร์เฮราซาดผลงานประพันธ์โดยนิโคลาย ริมสกี้ คอชาคอฟ นักประพันธ์เพลงชื่อดังชาวรัสเซียยุคโรแมนติกดนตรีเป็นเรื่องราวจากนิทานอาหรับเรื่องพันหนึ่งราตรี ชื่อเพลงเป็นชื่อของหญิงสาวนักเล่านิทานเรื่องนี้ ดนตรีไพเราะมีสีสันหลากหลายอารมณ์ ภายหลังจบการแสดงพระราชทานพระวโรกาสให้ ศิลปิน หัวหน้าวงดุริยางค์และผู้อำนวยเพลง เฝ้ารับพระราชทานช่อดอกไม้ด้วย
องคมนตรีเปิดโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติที่จังหวัดน่าน ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่าน นายเกษมวัฒนชัยองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเป็นประธานเปิดโครงการรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่เฉลิมพระเกียรติเพื่อลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงการรักษาโรคหลอดเลือดสมองเฉียบพลันในพื้นที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ยี่สิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศซึ่งกระทรวงสาธารณสุขร่วมกับสามกระทรวงสองหน่วยงานจัดขึ้นเพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการด้านโรคหลอดเลือดสมองที่ได้มาตรฐานลดอัตราความพิการและอัตราตายจากโรคหลอดเลือดสมองและส่งเสริมการใช้ทรัพยากรร่วมกันของเขตสุขภาพซึ่งจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองได้อย่างทันท่วงทีโดยนำร่องที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชปัวจังหวัดน่านเป็นแห่งแรกมีผู้ป่วยหลอดเลือดสมองรวมถึงที่รับส่งต่อมาจากโรงพยาบาลสายเหนือปีละประมาณสองร้อยคนพร้อมกันนี้ร่วมประชุมหารือแผนและทิศทางความร่วมมือการดำเนินงานและปฏิบัติงานรถรักษาอัมพาตเคลื่อนที่ภายใต้ข้อตกลงความร่วมมือการพัฒนาระบบบริการโรคหลอดเลือดสมองแบบครบวงจรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรเมนทมรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา
องคมนตรีเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่พร้อมติดตามการดำเนินงานที่จังหวัดเชียงราย พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปยังศูนย์พัฒนาโครงการหลวงผาตั้งอำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่ผู้ปฏิบัติงานและสมาชิกเกษตรกรรวม เก้าสิบสอง คนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจสนองพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีแก่ราษฎรบนพื้นที่สูงพร้อมติดตามประชุมเรื่องของการดำเนินงานซึ่งก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ บนเทือกเขาดอยผาหม่นแนวแบ่งเขตไทยลาวปัจจุบันพัฒนางานในหลายมิติครอบคลุม สาม หมู่บ้าน หนึ่ง กลุ่มบ้าน เจ็ดร้อยหกสิบสาม ครัวเรือนประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ม้งเมียนจีนยูนนานและคนเมืองประกอบอาชีพเกษตรเป็นหลักสามารถปลูกพืชผักไม้ผลไม้ดอกเมืองหนาวรวมทั้งชากาแฟและสมุนไพรภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยมีพื้นที่ส่งเสริมกว่า หกร้อยสามสิบสาม ไร่สามารถสร้างรายได้และความเป็นอยู่ที่ดีแก่เกษตรกรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้างรายได้กว่า เจ็ดจุดเก้า ล้านบาทนอกจากนี้ส่งเสริมการแปรรูปผลผลิตและงานหัตถกรรมผ้าปักม้งโบราณที่มีมากว่า หนึ่งร้อย ปีซึ่งมีสีสันสวยงามโดยเฉพาะผ้าปักของชนเผ่าม้งบ้านศิลาแดงเป็นลวดลายธรรมชาติเช่นลายก้นหอยและลายดอกไม้ ในตอนบ่ายเดินทางไปที่ศูนย์พัฒนาโครงการห้วยแห้งอำเภอเวียงแก่นเชิญถุงพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานงานโครงการหลวงไปมอบแก่เจ้าหน้าที่สมาชิกเกษตรกรรวม เก้าสิบเอ็ด คนพร้อมเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ผู้ปฏิบัติงานและราษฎรให้ได้รับทราบ จากนั้นประชุมติดตามการดำเนินงานของศูนย์ซึ่งตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อส่งเสริมอาชีพพัฒนาคุณภาพชีวิตราษฎรรวมทั้งฟื้นฟูและอนุรักษ์สภาพแวดล้อมมีพื้นที่ดูแลครอบคลุม สิบเอ็ด หมู่บ้าน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครัวเรือนประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ไทลื้อ ม้ง ขมุก และเมี่ยนปัจจุบันดำเนินงานพัฒนาและส่งเสริมอาชีพเพาะปลูกพืชผักภายใต้ระบบมาตรฐานอาหารปลอดภัยรวมทั้งทดลองและวิจัยพืชเมืองหนาวที่ได้รับความนิยมอาทิมันเทศญี่ปุ่นสีส้มพริกเม็กซิกันและเมลอนญี่ปุ่นเมื่อสำเร็จแล้วจะนำไปส่งเสริมแก่เกษตรกรนอกจากนี้ยังส่งเสริมฟื้นฟูเพื่ออนุรักษ์งานหัตถกรรมให้เกิดการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสร้างความเข้มแข็งของคนในชุมชนและในโรงเรียนโดยให้เยาวชนเข้าไปเรียนรู้งานโครงการหลวงปลูกผักเป็นอาหารกลางวันในโรงเรียนและส่งเสริมการปลูกป่าตามแนวพระราชดำริป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างการทำแนวป้องกันไฟป่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามารถลดปริมาณจุดฮอตสปอตได้ สามสิบเอ็ด จุดคิดเป็นร้อยละ ห้าสิบแปด เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จังหวัดสมุทรปราการ สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ไปออกหน่วยแพทย์พระราชทานโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ตรวจสุขภาพแก่เด็กนักเรียนเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการโดยมีศาสตราจารย์แพทย์หญิงยุวเรศสิทธิชาญบัญชารักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีมอบกระเป๋ายาและกระเป๋านักเรียนพระราชทานห้าร้อยชุดให้แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านขุนสมุทรไทยและโรงเรียนบ้านขุนสมุทรการออกหน่วยแพทย์พระราชทานวันนี้มีเด็กนักเรียนและประชาชนเข้ารับบริการ สองร้อยห้าสิบห้า คน โรคที่พบมากอาทิระบบทางเดินหายใจระบบผิวหนังระบบกล้ามเนื้อกระดูกและข้อมีผู้ป่วยส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์แปดคนนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมโครงการอาสาสนุกปันสุขเพื่อน้องจัดกิจกรรมนันทนาการและมอบอุปกรณ์กีฬาให้เด็กนักเรียนเนื่องในวันเด็กแห่งชาติด้วย